สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำบริการใหม่ของเรานะคะเป็น Manna Drive Your Car ค่ะ ก็จะขอใช้เหตุการณ์จริงของตัวเองเลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ วันนี้เนี่ยตื่นตีห้าไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วก็เลยไปส่งแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ ค่อนข้างไกลกัน แล้วก็รีบบึ่งกลับมาที่ออฟฟิศไม่ใช่แค่นั้นค่ะ วันนี้มีประชุมทั้งวันที่ ซี ดี ซี ไม่มีคนไปรับลูกแล้วก็ไปรับแม่ ก็เลยจะต้องใช้บริการ Manna Drive Your Car นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทำยังไงกันบ้างค่ะค่ะ ก็บริการ Manna Drive Your Car นะคะ ก็คือให้เราไปขับรถให้คุณนะคะ ก็เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับพี่หมูนะคะ driver ของเราค่ะ พี่หมูสวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวจะแนะนำการแต่งกายนะคะ ก็การแต่งกายก็จะสุภาพเรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญก็คือเราจะมี face shield นะคะ แล้วก็มีแมสนะคะ แบบนี้นะคะ พี่หมูขาไปเตรียมตัวเลยค่ะ ก็เมื่อพี่ driver นะคะ ได้รับกุญแจรถของลูกค้าแล้วนะคะ ก็จะมาเตรียมตัวยังไง มาเตรียมตัวด้วยการมาคลุมเบาะ รถของลูกค้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มาคลุมเกียร์ แบบนี้นะคะถ่ายมามาถ่ายใกล้ๆ แล้วก็จะมีพลาสติกคลุมนะคะ ก็คือมันก็จะยังปลอดภัยอยู่นะคะ ก็คือดูแลสุขภาพสุขอนามัยให้ลูกค้าอย่างดีเยี่ยมนะคะ ค่ะก็อยากจะจบการรีวิวสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะคะหนึ่งวันอันแสนเหน็ดเหนื่อยของงามนะคะ ไม่เหนื่อยมากเพราะว่ามีผู้ช่วยคนเก่งนะคะ พี่หมูพี่ driver ของเรานะคะงามก็อยากจะนำเสนอบริการนี้นะคะ เพราะว่าเรามีทั้งด้วยมาตรฐานคุณภาพของลีมูซีนนะคะ ราคาที่เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ ไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมี ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการก่อนที่เราจะคืนรถให้ลูกค้านะคะ จะมีการคลีนนิ่งค่ะ ตามชมค่ะ